วันนี้ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นำผู้เสียหายชาวจีนเข้าพบนายอรรถกร ศิริลัทธยากร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เพื่อยื่นหนังสือขอให้ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวชาวจีน กรณีถูกตำรวจอุ้มรีดเงินจำนวน เจ็ด ล้านบาทค่ะ ซึ่งคุณอัจฉริยะได้เปิดเผยว่าผู้เสียหายเป็นสองสามีภรรยาชาวจีน ถูกตำรวจกับพวกอุ้มจากโรงแรมแห่งหนึ่งไปรีดเงินจำนวน เจ็ด ล้านบาท โดยใช้ห้องสืบสวนสน.ประเวศเป็นสถานที่รีดเงิน หลังเกิดเหตุผู้เสียหายได้ไปแจ้งความที่สน.พญาไทและได้ส่งสำนวนมาให้กับพนักงานสอบสวนสน.บางรัก พื้นที่เกิดเหตุแต่กลับถูกตำรวจเรียกเงินจากผู้เสียหายอีกจำนวน สองแสนหกหมื่น บาท อ้างว่าเป็นค่าทำคดีและอำนวยความสะดวก อีกทั้งกลุ่มผู้ต้องหาที่อุ้มผู้เสียหายยังได้ไปแจ้งความเท็จต่อพนักงานสอบสวนสน.หนองขามจังหวัดชลบุรี โดยมีพนักงานสอบสวนร่วมทุจริตในการทำสำนวน และไปหลอกศาลออกหมายจับนักท่องเที่ยวชาวจีนจนผู้เสียหายได้ไลฟ์สดพร้อมกับหลักฐานเผยแพร่ไปทั่วโลก ทำให้เกิดความเสียหายต่อชื่อเสียงและภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของประเทศไทยค่ะ ส่วนสาเหตุที่อุ้มผู้เสียหายเนี่ยเนื่องจากนายแดเนียลชาวสิงคโปร์ตัวการสำคัญในคดีนี้รู้ว่าครอบครัวผู้เสียหายมีเงินเนื่องจากเป็นนักเล่นหุ้นอยู่ในตลาดหุ้นของสิงคโปร์จึงได้ทำการสร้างเรื่องขึ้นมาเพื่ออุ้มรีดเงิน ในส่วนของตำรวจที่เกี่ยวข้องเบื้องต้นมีการตั้งกรรมการสอบสวนวินัย พบว่ามีมูลแต่ไม่ได้ดำเนินการต่อ จึงฝากถึงผู้บัญชาการตำรวจนครบาลว่าท่านอย่าเพิกเฉย เพราะไม่ใช่เรื่องเก่า แต่เป็นเรื่องที่มีครอบครัวชาวจีนอีกจำนวนไม่น้อยที่ถูกกระทำแบบนี้ ทั้งนี้คุณอัจฉริยะและผู้เสียหายเชื่อว่าการเดินทางมายื่นเรื่องถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจะสามารถช่วยแก้ปัญหาและคืนความเป็นธรรมให้กับครอบครัวของเขาได้ค่ะ